แฟนๆช็อกเลิกกันแล้ว ก้อย อรัชพรพูดเองชัดๆกับปากเลิกกันแล้ว เป็นอีกคู่คนบันเทิงที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวสำหรับคู่ของนิกกี้ณฉัตรกับหวานใจนักแสดงสาว ก้อย อรัชพรที่ปล่อยโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอ และเมื่อไม่นานมานี้เพื่อนสนิทอย่างนัตตี้นันทนัทเพิ่งถูกแฟนหนุ่มนอกวงการขอแต่งงานไปทำเอาแฟนคลับถึงกลับมาลุ้นคู่นี้ตามบ้างแล้วว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีได้เฮกันสักที และเป็นเรื่องราวที่โซเชียลมีการติดแฮชแท็กนิกกี้ก้อยพร้อมทั้งมีประเด็นข่าวลือทั้งคู่นั้นได้เลิกลางเงียบๆออกมาจากประเด็นนี้ต่างก็มีชาวโซเชียลแสดงความคิดเห็นคาดเดาสาเหตุกันล่าสุดก้อย อรัชพรได้ออกมาเปิดใจความสัมพันธ์ล่าสุดผ่านช่อง YouTube นิกกี้ณฉัตรซึ่งก้อยนั้นเผยว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าเราสองคนเลิกกันแล้วแต่ว่าเป็นการเลิกกันด้วยดีวันนี้เลยมาบอกให้รู้ทั่วกันตกลงกันแล้วว่าเลิกกันอย่างไรก็ตามทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนด้วยนะคะขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ